Global Brand Ambassador Celine ภาพหมู่ 3 คนลิซ่าโดนลบออก เพราะใครบางคนทำใจไม่ลอย และ blackpink จะขึ้นโคเชล่าถามว่างานมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอไว้หนักเกินหรือเปล่า <laughs> และคลิปนี้ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากเว็บ LOOKFANTAStic เว็บไซต์ขายสินค้า beauty อันดับหนึ่งในอังกฤษเขามีสกินแคร์เครื่องสำอางของสวยๆงามๆให้เลือกเยอะมากของแท้100%ราคาเต็มถูกกว่าในไทย ส่งออกฟรี ของเกือบทุกอย่างใช้โค้ดอะไร ลดกันไปเลย 27%ยิ่งไปกว่านั้นพิเศษสุดๆสำหรับ ARAI Channel ที่ใช้โค้ดอะไรตลอดเดือนเมษายนนี้มีสิทธิ์ลุ้นรับ LOOKFANTAStic Beauty Chest 2022 มูลค่า 15,750 บาท ไปเลยฟรีๆแค่แอดไลน์ LOOKFANTAStic และบอกเลขออเดอร์ของคุณกราบสวัสดีคนไทยหัวใจลิลลี่ทุกคนครับ ผมนารา Channel สวัสดีในช่วงสงกรานต์ด้วยนะครับ ขออภัยที่คลิปมาช้าและขออภัยที่ตอบกุนเชียงช้ามากเพราะย้ายข้อมูลจากมือถือจากเครื่องสู่เครื่องอยู่ หลังจากที่หลายคนนะครับรอภาพพวกเขาทั้ง 3 คนร่วมเฟรมกันใน Celine Pop-Up Store ที่เกาหลีใต้ฮยอนแด ตอนนี้มาแล้วครับเป็นการถ่ายรูปหน้า Celine Pop-Up Store ที่ห้างฮยอนแด หรือว่าห้างฮุนไดในเกาหลีใต้ โดยในงานนี้เอง Global Brand Ambassador ทั้ง 3 คนก็มาร่วมงาน แต่ว่าเดินเข้างานคนละเวลา ไม่ได้เดินเข้า backdrop พร้อมกันทั้ง 3 คนและถ่ายรูปโชเชโชเชเป็นภาพหมู่ออกมา แฟนๆก็เลยสงสัยว่าฉันจะมีบุญวาสนาได้เห็นพวกเขาทั้ง 3 คนถ่ายรูปร่วมกันลงเฟรมเดียวกันอีกไหมเนี่ยเพราะที่ฝรั่งเศสคือเลิศเลอ perfect มากถึงแม้ว่ามันจะเป็นไปได้ยากสักนิดแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีอยากเห็นรูปพวกเขาทั้ง 3 คนร่วมเฟรมกันสักครั้งหนึ่งทั้งโบกอม v bts แล้วก็ลิซ่ารอกันอยู่นานครับผ่านวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าก็ไม่มาสักทีจนกระทั่งวันนี้ภาพถ่ายเมื่อวันนั้นก็ได้ปล่อยออกมาในวันนี้สักทีเอาภาพนี้ก่อนที่แรกเห็นก็ตกใจเอ๊ะทำไมมี2คนพอดูดีๆอ้าวลิซ่าเธอโดนอีกแล้วแฟนๆบางคนก็ว่างเนาะนั่ง edit ได้ขยันเหลือเกินสงสัยก็คงจะรู้สึกว่าอยากให้ผู้ชายถ่ายรูปคู่กันลิซ่าเธอเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเธอไปอยู่คนเดียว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 ได้ฉะนั้นรูป3คนนี้เรารับไม่ได้เลยลิซ่าพักก่อน <laughs> สะใจดิโซอีพออีแม่เอ้ย <laughs> มา3คนแบบนี้คือสะใจค่อยจริงๆเพราะมีใครบางคนหรือว่าหลายๆคนนั้นไม่อยากให้ลิซ่าร่วมเฟรมก็เลย edit เอาภาพของเธอออกเห็นทีแรกก็โมโหครับแต่พอนึกอีกทีก็ลิซ่านี่เธอก็ impact ไม่แผ่วเลยจริงๆและในภาพนี้เองนะครับพวกเขานั้นไม่มีการเขินกันเลยไม่มีเขินกงเขินกล้องเลยคือ professional กันสุดๆราวกับว่ารู้จักกันมาก่อนหน้านั้นนานมากโอปะกลับมาที่ประเด็นภาพครับในภาพนี้นะครับเราจะเห็นว่าทั้ง3คนนั้นสูงใกล้เคียงกันมากๆแต่ความจริงแล้วโบกอมสูง182 v bts สูง179ส่วนลิซ่า lalisa มโนบาลสูง 167 เซนติเมตร คือห่างจากคนอื่น 12 เซน up ยืนข้างโบกอม part ปกติยังไงก็ถึงแค่หูของเขาแน่นอน แต่ทว่าในภาพนี้นะครับ การแต่งตัวของเธอ outfit ของเธอคือส่งมากๆเลย ยืนอยู่ตรงกลางแล้วดันมีความสูงราวกับนางแบบ 170 กว่าๆได้อย่างไม่น่าเหลือเชื่อเลย คือยืนแล้วไม่ drop ค่าเธอไม่ได้ เพราะคุณดูรองเท้าแต่ละคนก่อน ทั้ง 3 คนเนี่ยนะครับส้นสูงและก็ส้นหนาระดับหนึ่งเลย นั่นก็เท่ากับว่าไม่ว่าลิซ่าจะใส่ยังไงจะทำยังไง เธอก็จะตัวแค่ 167 เซนและยิ่งคนอื่นใส่รองเท้าพื้นหนาๆสูงๆก็ยิ่งชัดเข้าไปอีก ดังนั้นวิธีแก้ที่สุดแสนฉลาดในครั้งนี้ เพื่อไม่ให้ตัวเธอนั้นจมเฟรมก็คือเธอมัดผมรวบตึงขึ้นไป เพื่อทำแฉกซีโดซีเดอยู่ราวกับว่านี่คือโลโก้ของเซเลนความสูงก็เลยไปเทียบเคียงกับความสูงของคนที่อยู่ในระดับ 180 เซนได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยทีเดียวครับ แถมงานนี้ลิซ่ายืนตรงกลาง คงจะมีใครบางคนสุขิตกับภาพนี้ไปแล้วเรียบร้อย คือบอกตรงๆว่าผมโลภมากนะฮะ ถ้าจะกรุณาปล่อยวิดีโอออกมาเถอะ อยากเห็นใครบางคนมือสั่นหน้าชาหูดับกระสับกระส่าย จนกระอักเลือดตายคาหน้าจอสิสะใจคักๆคอยสิหัวลอยเขียวฮักเบิง
That's so funny. <laughs>
ต่อมานะครับแบล็คพิงค์ขึ้นโคเชล่าแล้วจ้า ตอนนี้นะครับสาวๆทุกคนนั้นเดินทางไปที่อเมริกา เพื่อเตรียมซุ่มซ้อมโคเชล่ากันแล้ว โดยพวกเธอนั้นจะแสดงครั้งแรกในวันที่ 15 และวันที่ 22 เมษายนนี้ แถมนี่เป็นการขึ้นแสดงงานเทศกาลดนตรีที่มี solo stage จากงานเทศกาลดนตรีแบบครบทุกคนทุกโซโล่แถมมี intro แบบโอ้โหดีลงานกันยังไงกับ YG ทำไมถึงได้ airtime เยอะแยะและมากมายขนาดนี้ และผมเชื่ออย่างสนิทใจว่างานนี้นั้นพวกเธอนั้นจะสามารถพาแฟนคลับที่เป็น non K-pop หรือว่าแฟนเพลงขาจรที่ไม่ได้สนใจเคป๊อปเข้าด้อมได้อีกมากโข เหมือนกันในปี 2019 ที่ผ่านมา และอย่างหนึ่งนะครับงานนี้หลายคนก็อยากให้ไปจนสุดท้ายก็ได้ไป เพราะว่าหลาย ๆ งานที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นงานระดับโลก หรือว่างานของทางการเมือง พวกเธอนั้นก็ไม่ได้ไป อันนั้นประเด็นนั้นผมจะเล่าให้ฟังต่อไปในคลิปถัดๆไป โดยปกติแล้วนะครับแบ็คพิงค์เนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าออกงานฟรี ยากที่สุดของเคป๊อปวงหนึ่งเลยก็ว่าได้ ไม่ใช่ว่าไม่มีคนเชิญพวกเธอนะครับและก็ไม่ใช่ว่าพวกเธอนั้นไม่อยากจะไป พวกเธอนั้นอยากไปมากแต่ค่ายเคยบอกว่าจะเลี้ยงดูปูเสื่อดุจเจ้าหญิง แต่ถ้าไปจริง ๆ ก็ต้องไป fight เอาถึงจะได้ไป ดังนั้นอะไรที่มันฟรี มันจะมีน้อยถึงน้อยมาก แต่ว่าเป็นงานคุณภาพตลอด แต่ถ้าว่าอะไรที่ได้ตังค์และมีความ Impact ระดับแมกมาพวกเธอนั้นจะได้เดินสายกันบ่อย เพื่อสร้าง awareness ไปถึงคนทุกกลุ่ม เพราะเป้าหมายของ Blackpink จริง ๆ หากใครตามนะครับ จะรู้ว่าวงนี้ไม่ได้มีดีที่แค่เป็นนักร้อง พวกเธอสามารถทำอย่างอื่นได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเดินแบบถ่าย MV เล่นซีรีส์ ไม่งั้น YG จะไม่ให้พวกเธอนั้นทำงานเป็น backup MV และก็เดินแบบตั้งแต่ก่อนเปิดตัวเดบิวต์ด้วยซ้ำไป นี่คือ YG คิด YG ทำ YG วางแผนมาแล้ว และปีนี้นะครับ Blackpink เดินสายเขย่างานระดับนั้น ก็ยังมีคนมาแขวะว่าโคเซล่ามันยิงไงปันนั่นติสู สุคืออวยคักอวยแน่แท้สัวเอาอะไรมาวัดความดังของศิลปินที่โซเอาคอนสเกล stadium ประหนึ่งว่าโคเชล่านั้นเป็นงานอบตแค่ติดต่อก็ได้ออกแล้วอะไรประมาณนี้ แต่ความจริงก็คือโคเชล่าคือเทศกาลดนตรี ส่วนคอนเสิร์ตต่อให้โซเอามันก็คือคอนเสิร์ตเฉพาะแฟนคลับ และก็คนที่อยากดู ดังนั้นฐานคนดูคือดนตรีเหมือนกัน แต่ทว่าความชื่นชอบของคนที่ไปร่วมงานมันต่างกัน เพราะว่านี่งานเทศกาลมันจะสามารถวัดจริตของคนดูได้ ว่าเขาไปให้กับศิลปินกลุ่มนั้น หรือว่าคนคนนั้นได้ดีขนาดไหน เพราะต่างชาติหากไม่ชอบ การเดินออกหรือยืนดูเฉยๆไม่ตบมือไม่โห่เสียงไม่เรียกร้องไม่เฟียงบราไม่โหไม่หิ้วทำไม่ถูกจริตพวกเขาจริงๆมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้อย่างง่ายๆ แต่ถ้าวงนั้นนะครับสามารถเอาคนดูได้อย่างอยู่หมัด โอ้โห ผมเชื่อเลยว่ามันจะสามารถเรียกกระแสและก็ impact ได้อย่างมหาศาล เชื่อเถอะว่ากระแสมันจะไปเดประดัง เพราะคนเหล่านั้นนะครับเป็นคนดูเป็นคนฟังเพลงที่หลากหลาย แต่ถ้าคุณตีกลับเข้าเคป๊อปได้คือสุดจริงๆ อย่างในปี 2019 นะครับที่แบ็คพิงนั้นไปออกโคเชล่างานนั้นผมขอพูดถึงลิซ่าก็แล้วกัน ว่าเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายมากแถม ponytail นะครับหญิงสาวหางเปลี่ยนหน้าม้า ผมพัดระดับทอร์นาโด แต่ว่าไม่กระดิกก็ได้สร้างความประหลาดใจให้กับคนดู จนถึงขั้นถามว่าเขาทำผมอย่างไรหน้าม้าถึงไม่แตก และที่แขวะมาว่าระดับ stadium ก็โซเอาได้ อยากจะบอกจริงๆว่า stadium เนี่ยนะครับความจุอยู่ระดับ 60,000 คนขึ้นไปก็จริง แต่เมื่อเทียบกับโคเชล่าที่เป็น non K-pop ผมอยากจะบอกว่าเมื่อวันที่ 15 เมษายนปีที่ผ่านมา มีคนเข้าชมแล้ว 100,000 คน จากความจุของงานทั้งหมดที่จุคนได้ 125,000 คน และโคเชล่าเป็นงานเทศกาลดนตรีกลางแจ้งที่มีสเกลงานใหญ่ที่สุดในโลก แถมมีทั้งหมด 5 เวที ไม่ว่าจะเป็นโคเชล่า Stage Outdoor Theater โมจาวีซาฮารา รวมถึงเวทีพิเศษที่จะมีเพิ่มเข้ามาในแต่ละปี แต่ทว่าเวทีใหญ่ของงานโคเชล่าหรือว่า main stage นะครับแบบอลังการเวอร์วัง คือแต่งดีสวยสุด ชื่อว่าโคเชล่า Stage โดยปกติแล้วนะครับศิลปินที่ได้ขึ้นเวทีนี้นะครับจะต้องแบบว่าโอ้โห ปีนั้นนั้นดังมากๆ หรือว่ามีชื่อเสียงมากๆ ไม่ได้ว่าเป็นวงที่เขียนใส่ไหแล้วก็ล้วงขึ้นมาแบบว่า โอ้เบอร์2แบ็คเพลงขึ้น อะไรแบบนี้ไม่มี และปีนี้แบดบันนี่เจ้าพ่อแทร็ปลาตินเจ้าของตำแหน่ง ศิลปินแห่งปี 2022 ของ Apple Music ก็ขึ้นด้วย ทั้งนี้ก็รวมไปถึงแฟรงค์โอเชียน นี่ก็สหอาชีพแต่ว่าสุดจริงด้วยรางวัลมากมายรวมถึงแกรมมี่อวอร์ดด้วย ไม่ใช่แค่แรงอวยนะจ๊ะ และคุณผู้ชมรู้สึกอย่างไร แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ และก่อนจากกันไปคลิปนี้
กุนเชียงปลาสลิดกุนเชียงนาย ARAI Channel กุนเชียงวิชัยอร่อยมากอร่อยมีอย.จัดโปรโมชั่นสงกรานต์ให้คุณแล้วครับ สนใจสแกน QR Code ทักแชทคุยกับผมได้เลย